มีภาพหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับ คือภาพที่คุณอนุทินชาญวีรกูลไปเยือนเกาะกูด แล้วก็ยกธงชาติไทยสองผืนขึ้นทูลไว้เหนือศีรษะ คือมันเป็นภาพที่ทรงพลังมาก แต่ก็ทำให้หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะทำไมต้องมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่เข้มข้นขนาดนี้ มันมีอะไรเกิดขึ้นกันแน่ครับ
ใช่ค่ะ ภาพนั้นเป็นเหมือนแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเลยนะ สิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใต้นี่สิคะ มันใหญ่กว่านั้นมาก
ใหญ่กว่ายังไงครับ
เพราะนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของเกาะเกาะหนึ่ง แต่เป็นเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชา ที่ใหญ่ถึง 26,000 ตารางกิโลเมตร แล้วก็มีเรื่องของบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ที่ทำกันไว้ตั้งแต่ 23 ปีก่อนเป็นตัวจุดประเด็น แถมยังมีแหล่งพลังงานมหาศาลรออยู่ใต้ทะเลอีก แล้วก็ถูกปั่นให้กลายเป็นพายุการเมืองด้วยกระแสชาตินิยมเข้าไปอีกค่ะ
โอ้โห ฟังดูซับซ้อนมากเลยนะครับเนี่ย งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งที่เรามีทั้งรายงานข่าว บทวิเคราะห์ หรือแม้แต่รายงานของวุฒิสภา เพื่อจะมาแยกดูเป็นประเด็นหลัก ๆ เลยว่า จริง ๆ แล้วข้อพิพาทมันคืออะไร เกมการเมืองเบื้องหลังหน้าตาเป็นยังไง และก็ที่สำคัญที่สุดผลประโยชน์มหาศาลที่ว่ามันคืออะไรกันแน่
ถูกต้องเลยค่ะ เราจะมาค่อยๆ คลี่คลายปมที่มันพันกันอยู่นี้ออกมาทีละประเด็น เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง
เยี่ยมเลยครับ งั้นขอเริ่มที่จุดเกิดเหตุเลย การลงพื้นที่ของคุณอนุทินที่เกาะกูด วันนั้นเขาไปทำอะไรบ้างครับ
การลงพื้นที่เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 เนี่ย ถือว่าเป็นการส่งสารที่ชัดเจนมากๆ เลยค่ะ นอกจากภาพทวนธงชาติแล้วนะคะ คุณอนุทินยังไปพบผู้เฒ่าผู้แก่อย่างกงสวง ซึ่งท่านอายุ 92 ปีแล้ว
ครับ
ท่านเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของคนบนเกาะเลย ก็เพื่อให้กงช่วยยืนยันอีกเสียงว่าเกาะกูดเป็นของไทยมาแต่ไหนแต่ไร ซึ่งมันก็เป็นภาพที่สร้างความรู้สึกร่วมได้ดีมาก
แล้วคำประกาศของคุณอนุทินล่ะครับ ที่ว่าแม้แต่ตารางนิ้วเดียวก็เสียไม่ได้ อันนั้นก็ดูจะตั้งใจพูดให้ดังเป็นพิเศษเลย
แน่นอนค่ะ เพราะทั้งหมดนี้คือการแสดงทางการเมือง เพื่อตอบโต้สถานการณ์ตอนนั้นโดยตรงเลย
สถานการณ์ตอนนั้น
ใช่ค่ะ คือมันมีข่าวมาว่ายอดจองที่พักบนเกาะกูดถูกยกเลิกไปกว่า 50%เพราะนักท่องเที่ยวเริ่มไม่มั่นใจ กลัวว่าเกาะอาจจะไม่ได้เป็นของไทยอีกต่อไป การกระทำและคำพูดทั้งหมดของคุณอนุทิน ก็เลยเป็นเหมือนการเข้าไปดับไฟ สร้างความเชื่อมั่นให้กลับคืนมาทั้งกับคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยว ว่ารัฐบาลยืนยันเรื่องอธิปไตยเต็มร้อย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นการเรียกความเชื่อมั่นกลับมา แต่ว่าต้นตอของความกลัวนี้มันมาจากไหนกันแน่ ที่พูดกันว่าเกี่ยวกับ MOU ปี 2544 เอกสารฉบับนี้มันคืออะไรครับ ทำไมถึงมีพลังขนาดนั้น
นี่แหละค่ะ คือหัวใจของเรื่องเลย MOU ปี 2544 หรือบันทึกความเข้าใจว่าด้วยพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิในไหล่ทวีปทับซ้อนกัน
ชื่อยาวมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่สาระสำคัญของมันก็คือ มันเป็นเอกสารที่ลงนามกันในสมัยรัฐบาลคุณทักษิณชินวัตรกับรัฐบาลฮุนเซน เพื่อตั้งกรอบการเจรจาร่วมกัน ไม่ใช่ข้อตกลงสุดท้ายนะคะ
หมายความว่ามันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการคุยกันเท่านั้นเองเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ คิดภาพง่ายๆ เหมือนคนสองคนมีที่ดินติดกัน แล้วยังตกลงแนวเขตกันไม่ได้ ก็เลยมาทำสัญญากันก่อนว่า จะมาตั้งโต๊ะคุยกันนะ โดยจะคุยกันสองเรื่องพร้อม ๆ กัน
ครับ
คือ 1. จะขีดเส้นแบ่งเขตกันยังไงดี และ 2. ระหว่างที่ยังตกลงไม่ได้เนี่ย เรามาใช้ประโยชน์จากพื้นที่ตรงกลางร่วมกันก่อนดีไหม MOU นี้ก็เหมือนกันเลยค่ะ เขาแบ่งพื้นที่ทับซ้อน 26,000 ตารางกิโลเมตรเป็น 2 ส่วน ส่วนบนให้ไปเจรจาปักปันเขตแดนทางทะเล ส่วนล่างให้มาพัฒนาร่วมกันเพื่อเอาแหล่งพลังงานขึ้นมาใช้ หรือที่เราเรียกกันว่า JDA ค่ะ
JDA Joint Development Area ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
อ๋อ แล้วที่บอกว่าต้องคุยสองเรื่องพร้อมกันนี่มันสำคัญยังไงครับ
สำคัญมากเลยค่ะ เพราะหัวใจของ MOU นี้อยู่ที่คำว่า package ที่แบ่งแยกไม่ได้
แพ็กเกจที่แบ่งแยกไม่ได้
ค่ะ คิดภาพเหมือนเราไปซื้อของ แล้วเขาจัดโปรโมชั่นว่าต้องซื้อคู่กันเท่านั้น จะเลือกซื้อชิ้นเดียวไม่ได้ ในที่นี้ก็คือเรื่องเขตแดนกับแหล่งพลังงาน ต้องคุยไปพร้อมกัน จะเลือกเอาแต่พลังงานอย่างเดียวโดยไม่คุยเรื่องเขตแดนไม่ได้ นี่คือหลักการที่ตกลงกันไว้ค่ะ
ผมยังไม่ค่อยเห็นภาพว่าแล้วทั้งสองประเทศมองเส้นแบ่งเขตแดนต่างกันยังไงจุดที่ขัดแย้งกันจริง ๆ มันอยู่ตรงไหนครับ
ในรายงานของวุฒิสภาอธิบายจุดนี้ไว้ชัดเลยค่ะ ปัญหามันเริ่มจากวิธีลากเส้น คือฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาลากเส้นโดยอ้างอิงจากขอบนอกสุดด้านตะวันตกของเกาะกูด แล้วก็ลากยาวออกไปในทะเลเลย
อ๋อ ซึ่งเส้นนั้นมันกินเข้ามาในพื้นที่ที่เรามองว่าเป็นของเรา
ถูกต้องค่ะ ส่วนฝ่ายไทยเรามองว่าแบบนั้นมันไม่เป็นธรรม เราควรใช้หลักระยะห่างเท่ากัน หรือ principle of equidistance ตามกฎหมายระหว่างประเทศ
คือให้มันแฟร์ๆทั้งสองฝั่ง
ใช่ค่ะ คือหาจุดกึ่งกลางระหว่างแผ่นดินของเรากับของเขา ซึ่งก็คือระหว่างเกาะกูดของไทยกับเกาะกงของกัมพูชา แล้วค่อยลากเส้นจากจุดนั้นออกไป ซึ่งถ้าใช้วิธีเนี้ย พื้นที่ทับซ้อนมันจะเล็กลงไปเยอะมากเลยค่ะ นี่แหละคือจุดยืนที่ต่างกันสุดขั้ว
แล้วมันก็เลยคาราคาซังกันมา 20 กว่าปี
ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวนะครับ ถ้า MOU มันเป็นแค่กรอบเจรจาที่ยังไม่สรุปแล้วก็ค้างตึงกันมานานขนาดเนี้ยทำไมมันถึงเพิ่งจะมาเป็นประเด็นใหญ่ให้โจมตีกันทางการเมืองได้ล่ะครับ ใครเป็นคนเริ่มจุดไฟเรื่องนี้ขึ้นมา
คำถามดีมากเลยครับ เพราะนี่คือจุดที่เรื่องราวมันพลิกเข้าสู่สมรภูมิการเมืองเต็มตัว
คนที่จุดประเด็นนี้ขึ้นมาอย่างจริงจังก็คือพรรคพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐ
ค่ะ ที่ออกมาโจมตีว่า MOU ฉบับนี้ที่ทำในสมัยรัฐบาลทักษิณคือต้นเหตุที่อาจทำให้ไทยเสียดินแดน เพราะการยอมเอาเส้นที่กัมพูชาลากผ่านเกาะกูดเข้ามาไว้ในกรอบการเจรจา ก็เหมือนกับไปยอมรับเส้นนั้นไกลๆ เป็นการปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นมาโจมตีฝ่ายตรงข้ามค่ะ
โหโจมตีกันแรงเลยนะครับ แล้วเขามีหลักฐานอะไรมาสนับสนุนข้อกล่าวหานี้ไหมครับ
เขาก็ยกข้อมูลขึ้นมาอ้างนะคะว่า จริง ๆ แล้วคณะรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เคยมีมติเห็นชอบในหลักการให้ยกเลิก MOU ฉบับนี้ไปแล้วตั้งแต่ปี 2552 แล้วก็ชี้ต่อไปด้วยว่าพรรคการเมืองที่อยู่ในรัฐบาลตอนนั้นอย่างภูมิใจไทย วันนี้ก็ยังอยู่ในรัฐบาลชุดปัจจุบัน เป็นการโยนคำถามไปคุณอนุทินไกลๆว่าทำไมถึงไม่ผลักดันให้ยกเลิก
เอ้า แล้วฝั่งพรรคเพื่อไทยเขาสวนกลับว่ายังไงครับ โดนข้อหาแรงขนาดเนี้ย
โอ้โห สวนกลับทันควันเลยค่ะ ทางคุณแพทองธารชินวัตรก็ออกมาตอบโต้ว่า มติครมครั้งนั้นมันเป็นแค่การเห็นชอบในหลักการ แต่ในทางปฏิบัติ MOU ไม่เคยถูกยกเลิกจริง
ครับ
และที่เด็ดกว่านั้นคือการย้อนเกล็ดกลับไปว่า ในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็มีการตั้งให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งปัจจุบันเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ยแหละ เป็นตัวแทนไปเจรจากับกัมพูชา
เดี๋ยว เจรจาโดยใช้กรอบไหนครับ
โดยใช้กรอบของ MOU ปี 2544 ฉบับเดียวกันนี้เป็นแนวทางค่ะ
อ้าว กลายเป็นว่าคนที่กำลังโจมตี MOU อยู่ตอนนี้ ก็เคยใช้ MOU ฉบับเดียวกันนี้เป็นเครื่องมือในการทำงานเหมือนกันเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ นี่คือหมัดสวนที่เพื่อไทยปล่อยออกไป พร้อมตั้งคำถามกลับเลยว่า ถ้า MOU มันเลวร้าย และจะทำให้เสียดินแดนจริง แล้วทำไมคณะทำงานของพลเอกประวิตรถึงนำกลับมาใช้เป็นกรอบในการเจรจาอีก นี่คือการตอบโต้ทางการเมืองแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเลยค่ะ
ฟังดูเหมือนหนังการเมืองเลยนะครับ ตกลงว่ามันยังไงกันแน่ เคยจะยกเลิก แล้วทำไมไม่ยกเลิกจริง หรือมันมีอะไรมากกว่านั้น
และนี่คือจุดที่ทำให้จิ๊กซอว์การเมืองมันต่อกันติดพอดีเลยค่ะ มีข้อมูลชิ้นสำคัญจากอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศในยุครัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เอง คือคุณกสิทธิ์ ภิรมย์
คุณกสิทธิ์ ภิรมย์
ใช่ค่ะ ท่านออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยว่า เหตุผลที่คอรมอในตอนนั้นจะยกเลิก MOU เนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาในเอกสารเลยแม้แต่น้อย
อ้าว แล้วมันเกี่ยวกับอะไรครับ
คุณกสิทธิ์บอกว่ามันเป็นเรื่องของการแก้เผ็ดค่ะ
แก้เผ็ด
เป็นการแสดงความไม่พอใจทางการทูตต่อสมเด็จฮุนเซน ที่ไปแต่งตั้งคุณทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว ซึ่งรัฐบาลไทยตอนนั้นมองว่าเป็นการแทรกแซงกิจการไทยในประเทศ การจะยกเลิก MOU จึงเป็นแค่เกมการเมืองระหว่างประเทศ ไม่ใช่เพราะตัว MOU มันมีปัญหาแต่อย่างใด คุณกสิทธิ์ย้ำชัดๆ เลยว่า MOU ฉบับนี้ยังคงมีชีวิตอยู่ และรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เองก็เป็นคนต่ออายุการเจรจาโดยใช้กรอบนี้ด้วยซ้ำไปค่ะ
โห พอได้ยินข้อมูลจากคุณกสิทธิ์แบบนี้แล้ว ภาพมันชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ กลายเป็นว่าเรื่องที่เอามาโจมตีกัน จริง ๆ แล้วเป็นเรื่องการเมืองล้วนๆเลย แต่พอเห็นเกมการเมืองที่สาดใส่กันไปมาแบบเนี้ยมันก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเบื้องหลังจริง ๆ ที่ทุกคนอยากได้มันคืออะไรกันแน่ นอกเหนือจากเรื่องศักดิ์ศรีหรือคะแนนเสียง
นั่นคือคำถามที่นำเราไปสู่แก่นของเรื่องทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าเราลองมองข้ามเรื่องการเมืองไปสักครู่นะคะ เราจะเห็นแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจที่ทรงพลังอย่างยิ่งซ่อนอยู่ใต้ทะเล นั่นคือขุมทรัพย์พลังงาน
ขุมทรัพย์เลยเหรอครับ มันมหาศาลขนาดนั้นเลยเหรอ
มหาศาลเลยค่ะ เราลองมาดูตัวเลขกันนะคะ สำนักข่าวบลูมเบิร์กเคยประเมินไว้ว่า พื้นที่ทับซ้อนตรงนี้อาจมีก๊าซธรรมชาติมากถึง 10 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต และมีน้ำมันดิบอีกประมาณ 300 ล้านบาร์เรล
โห 10 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต ตัวเลขมันใหญ่จนผมจินตนาการไม่ออกเลย ถ้าคิดเป็นมูลค่าเงินนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าคิดเป็นมูลค่ารวมๆกันก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 10 ล้านล้านบาทค่ะ
10 ล้านล้านบาท
ใช่ค่ะ
พอเห็นตัวเลขนี้แล้วเข้าใจเลยว่าทำไมเรื่องนี้ถึงกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง มันไม่ใช่แค่เรื่องดินแดนแล้ว แต่มันคือแจ็คพอตดีๆ นี่เอง
ถูกต้องค่ะ นี่คือรางวัลใหญ่ที่ทุกฝ่ายจับตามอง และเป็นเหตุผลว่าทำไมแนวคิดเรื่องพื้นที่พัฒนาร่วมหรือ JDA ถึงถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงบ่อยครั้ง เพราะมันเป็นทางออกที่ใช้ได้จริงมากที่สุด
JDA ที่เราคุยกันตอนแรกใช่ไหมครับ ที่ว่าพักเรื่องเขตแดนไว้ก่อนแล้วมาแบ่งผลประโยชน์กัน โมเดลแบบนี้เราเคยทำสำเร็จมาก่อนไหมครับ
เคยค่ะ และสำเร็จด้วยดีเลย คือโมเดลที่เราทำกับมาเลเซียในพื้นที่ทับซ้อนเหมือนกันทำให้ทั้งสองประเทศสามารถนำทรัพยากรขึ้นมาใช้ แบ่งปันผลประโยชน์กันได้ โดยที่ไม่ต้องรอให้ข้อพิพาทเรื่องเขตแดนมันได้ข้อยุติ ซึ่งอาจจะต้องรอไปอีกไม่รู้กี่สิบปี หรืออาจจะไม่มีวันนั้นเลยก็ได้
ครับ
แม้แต่เลขาธิการสภาพัฒนาการอย่างคุณดนุชาพิชยานันท์ก็ยังสนับสนุนโมเดล JDA นะคะ โดยมองว่านี่คือเรื่องสำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นคงทางพลังงานของไทยในระยะยาว โดยเฉพาะในวันที่แหล่งก๊าซในอ่าวไทยของเราเองก็เริ่มร่อยหรอลงเรื่อยๆ
โอเคครับ ผมเข้าใจเรื่องการเมืองเข้าใจเรื่องผลประโยชน์แล้ว แต่ขอวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นของความกลัวทั้งหมดอีกครั้งนะครับ เพื่อความชัดเจนคำถามที่คนอยากรู้ที่สุดคือ แล้วตัวเกาะกูดเองที่เป็นแผ่นดิน มีคนอยู่ มีรีสอร์ทมีโรงเรียนเนี่ย เกาะนี้ตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะเสียไปจริง ๆ หรือไม่ครับ
ตอบได้ชัดเจนและตรงกันจากทุกแหล่งข้อมูลเลยค่ะว่าไม่
ไม่เลย
ไม่เลยค่ะ เกาะกูดเป็นของไทยอย่างไม่มีข้อสงสัยใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นฝั่งรัฐบาลอย่างคุณอนุทิน หรือแม้แต่ฝ่ายค้านอย่างคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมด
มีหลักฐานอะไรมายืนยันครับ
มีทั้งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ย้อนไปได้ถึงสนธิสัญญาที่เราทำกับฝรั่งเศสตั้งแต่ปี 1907 ซึ่งระบุชัดเจนว่าเกาะกูดเป็นของสยาม แล้วก็มีหลักฐานในทางปัจจุบันด้วย
ครับ
บนเกาะกูดมีที่ว่าการอำเภอ มีโรงเรียน มีสถานีตำรวจ มีหน่วยงานราชการของไทยตั้งอยู่อย่างสมบูรณ์แบบ การอ้างสิทธิ์ของกัมพูชาเป็นเพียงการลากเส้นในทะเลเท่านั้น ไม่เคยมีการอ้างสิทธิ์เหนือตัวเกาะที่เป็นแผ่นดินเลยแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ
งั้นก็สบายใจได้ แต่มีประเด็นที่คุณพิธาชี้ไว้ซึ่งผมว่าน่าสนใจมาก เขาบอกว่ารัฐบาลต้องสื่อสารให้ชัดเจนและโปร่งใสกว่านี้ อันนี้หมายความว่ายังไงครับ
ใช่ค่ะ คุณพิธาชี้ว่าปัญหาตอนนี้ส่วนหนึ่งเกิดจากการสื่อสารที่คลุมเครือของรัฐบาลเองทำให้ฝ่ายการเมืองตรงข้ามสามารถหยิบฉวยไปสร้างความกลัวและความเข้าใจผิดได้ ทางออกก็คือรัฐบาลต้องประกาศให้ชัดเจนไปเลยว่า การเจรจาใด ๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จะจำกัดวงอยู่แค่ในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล หรือที่เรียกเป็นศัพท์ทางการว่า overlapping claims area หรือ OCA เท่านั้น
อ๋อ ซึ่งคำว่า OCA หรือ Overlapping Claims Area ก็คือพื้นที่ทับซ้อน 26,000 ตารางกิโลเมตร ที่เราคุยกันมาตั้งแต่แรกนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ คุณพิธาแค่ใช้ศัพท์ที่เป็นทางการขึ้นมาหน่อย เพื่อย้ำว่าเราจะคุยกันแค่เรื่องในทะเล เพื่อพัฒนาแหล่งพลังงานร่วมกัน และต้องขีดเส้นใต้สองเส้นเลยนะคะว่า ไม่เกี่ยวข้องกับเกาะกูดที่เป็นแผ่นดินโดยเด็ดขาด
การสื่อสารให้ชัดแบบนี้ก็จะช่วยลดอุณหภูมิของกระแสชาตินิยมลงได้
ใช่ค่ะ มันจะทำให้การใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองทำได้ยากขึ้นมาก
แต่ดูเหมือนเรื่องนี้ก็ยังมีความเคลื่อนไหวจากฝั่งกัมพูชาอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
มีค่ะ เป็นข้อมูลล่าสุดที่น่าจับตาคือ สภาแห่งชาติของกัมพูชา เพิ่งจะให้สัตยาบันรับรองอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเล หรือ UNCLOS หลังจากที่พวกเขาเพิ่งสร้างเกาะเทียมในจังหวัดเกาะกงเสร็จ
ครับ
เรื่องนี้ก็ทำให้นักการเมืองฝ่ายค้านของกัมพูชาบางคน ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลของเขาใช้กฎหมายนี้เป็นเครื่องมือฟ้องร้องไทย เพื่ออ้างสิทธิ์เหนือเกาะกูด
อ้าว
แต่ถึงแม้จะเป็นแค่ความเห็นของคนกลุ่มเล็กๆนะคะ แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าประเด็นนี้มันเปราะบาง และสามารถถูกจุดให้เป็นไฟขึ้นมาได้จากทั้งสองฝั่งชายแดนตลอดเวลา
โห วันนี้เราเดินทางกันมาไกลมากนะครับ จากภาพทุนธงชาติบนเกาะกูด ไปสู่เอกสาร MOU อายุ 23 ปี เกมการเมืองที่สาดโคลนใส่กันจนถึงขุมทรัพย์มูลค่า 10 ล้านล้านบาทที่ซ่อนอยู่ใต้ทะเล ดูเหมือนข้อถกเถียงสำคัญในตอนนี้จะวนอยู่แค่ว่า แนวทางแบบประนีประนอมคือการทำ JDA เพื่อแบ่งปันผลประโยชน์โดยไม่ต้องไปแตะเรื่องเขตแดนเนี่ย มันคือทางออกที่ฉลาดเพื่อความมั่นคงทางพลังงานของประเทศ หรือมันคือการก้าวขาลงไปในทางลาดชันที่เสี่ยงต่อการเสียอธิปไตยในระยะยาว
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็นำมาสู่ข้อคิดสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ข้อมูลจากทุกแหล่งชี้ตรงกันว่า การเจรจาเรื่องนี้มันหยุดชะงักมา 20 กว่าปีแล้ว ผ่านมาไม่รู้กี่รัฐบาล แต่ในขณะเดียวกัน แหล่งก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยของเราเองก็กำลังจะหมดลงไปเรื่อยๆ
อืม
แรงกดดันให้ต้องหาทางออกในเรื่องพื้นที่ทับซ้อนนี้ ก็เลยยิ่งเพิ่มมากขึ้นทุกวัน คำถามชวนคิดที่น่าจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ ระหว่างความเสี่ยงที่จะถูกมองว่าประนีประนอมเรื่องอธิปไตยผ่านข้อตกลงพัฒนาร่วมกัน กับความเสี่ยงด้านความมั่นคงทางพลังงานของชาติ และการปล่อยให้การทูตหยุดนิ่งแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ หากเรายังยืนกรานในแนวทางที่ต้องได้ทั้งหมด ซึ่งอาจจะไม่มีวันมาถึงเลย อะไรคือความเสี่ยงที่น่ากลัวกว่ากันคะ